誰これ？
弟。
弟。
あら、
名前は？
名前は？
静雄。
ก็เลยอ๋อทำไมคนญี่ปุ่นบางส่วนเขาถึงไม่ซื้อบ้าน ก็คือความแตกต่างระหว่างคุณย่าของเรียวจังกับคุณย่าโทมิเนี่ยนะคะก็คือเราเซอร์ไพรส์มากอะพ่อม้าก็เซอร์ไพรส์มากที่แบบคุณย่าเคยไปถึงขนาดนั้นอะคือไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีบ้านลูกหลานก็ต้องไปรับมรดกใช่ไหมพอไปรับมรดกก็ต้องเสียภาษีมรดกบางทีอะระหว่างสองชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นท่านผู้ชมอะจะเลือกแบบไหน จะเลือกแบบคุณย่าของเรียวจัง หรือว่าจะเลือกแบบคุณย่าโทมิ เคสของคุณย่าของเรียวจังนี่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะ มันต่างกับบ้านเรา ก็คือครอบครัวเราเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกับวิถีคนไทยอยู่นะ เขาก็ต้องไปอยู่ตลอด ก็กลายเป็นว่าจะต้องไปอยู่บ้านพักคนชราตลอด จนถึงณวันสุดท้ายของ
แม่ปอยมาเย
โอไฮโอมาจังเที่ยวมากงป้าปาสวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้แล้วก็กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมคุณย่าเล็กนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นคุณย่าที่รองลงมาจากคนสุดท้าย เราจะไปเยี่ยมที่ไหนต้องตามไปดูกันนะคะ เราก็จะแวะไปรับคุณลุงที่สถานีเชียวลิงกังด้วยนะคะ
何か買おう。
ファミチキ買っていいよ。
な
おいで。
さて、うん、
พ่อลูกเขา
靴が取れません。
แวะ
はい。
มินิมาร์ทเดียวจังหิวข้าวแล้วก็รอลุงตรงนี้ รอนัดลุงให้มาเจอกันที่นี่ 誰これ？
弟。
弟。
あら、
名前は？
名前は？
静雄。
あれ似てるかもしれない。それは似てるかもしれないけど、あれ
あ、え、違うの？
ちょっと違うかな。
静雄くんじゃないの？
違うか。
ゆうこちゃん、誰これ？隣は。隣の人は誰か。
これは誰？この人は誰？
この人は誰だろう？ママはどの人？
な。
คุณย่าโทมิเอะนะคะก็เป็นน้องสาวของคุณย่าคนที่ 7 ค่ะ คุณย่านะคะมีพี่น้องหมด 8 คนแต่ว่าเสียชีวิต 1 คนนะคะ ก็จะมีคุณย่าโทมิเอะที่เป็นคนที่ 7 แล้วก็จะมีคุณย่าจุนจังนะคะ ที่เราเคยเห็นในคลิปก่อนๆนะคะ เป็นคนสุดท้องค่ะ คุณย่าโทมิเอะหรือว่าโทมิจังนะคะ ที่พวกเราเรียกกันนะคะ ท่านอายุ 77 แล้วค่ะ ท่านย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ที่บ้านพักคนชราเพราะว่าท่านไม่มีครอบครัวค่ะ เมื่อครั้งที่พวกเรามีปาร์ตี้ครอบครัวนะคะ ท่านก็ไม่ได้ไปร่วมด้วย เพราะว่าตอนนั้นนะคะ ท่านประสบอุบัติเหตุนะคะ ล้มแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะท่านก็ย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ที่บ้านพักคนชราค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ คุณย่าโทมิเอะนะคะ ก็เหมือนคนที่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของบ้านพักคนชราหรือว่าโลจินโฮม ฉะนั้นการที่จะมาเยี่ยมนะคะ ก็ต้องนัดวันและเวลาล่วงหน้าค่ะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้นะคะ การมาเยี่ยมคุณย่าโทมิครั้งนี้นะคะทำให้แม่บักเลียวนะคะ ได้เห็นมุมมองชีวิตของคนญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นค่ะ ไม่รู้ว่าจะบอกว่ามันน่าเศร้าหรือว่ามันน่าสนใจ ยังไงก็ติดตามชมให้จบคลิปนะคะแม่บักเลียวจะมาเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปค่ะ
いやいや、どうもどうもそういうところまだまだ。
全然しっかりしてる。
うんうん。ありがとう。
こちらもすいません、お願いいたします。
よこれ。まあ、本当にご無沙汰しちゃって元気で。
あなたも
よかった。
そうじゃない？
いや、
なんか全然元気そうじゃない。
そうなのよ。
なんでいや、ほら、倒れちゃった。
ああ、ちょっとね。
あ、写真。
あ、あとはもう。
いただきます。ありがとう。
そうそうそう。
え、覚えた。
誰、おじさんって。誰？そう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 。何番目ぐらいかな、おじさんって。
เราอยู่กับคุณย่าโทมินะคะ ประมาณ 45 นาทีได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเยี่ยมจริงก็คือ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เรามาหลายคนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยเลทให้ค่ะ ในระหว่างที่คุยกันนะคะ คุณย่ามิโยโกะของเรานะคะ ก็จะจำคุณย่าโทมิไม่ได้ค่ะ แต่ว่าคุณย่าโทมิก็พยายามเล่าให้ฟังว่าเคยไปเที่ยวไหนด้วยกัน เพราะว่าคุณย่ามิโยโกะ คุณย่าโทมิ แล้วก็คุณย่าจุนจัง จะสนิทกันค่ะ เคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมาบ่อยๆนะคะ แต่ว่าเรายังไงนะคะ คุณย่าก็จำไม่ได้ค่ะ แต่สุดท้ายตอนที่คุณย่าโทมิมาส่งที่หน้าลิฟต์นะคะ พ่อมาร์คก็เลยถามอีกทีว่าเรามาเจอใคร คุณย่าตอบได้เฉยเลยค่ะ
緑の人が飲んでるのは
ココア。
เล่นเกมกัน
どうです
เล่น
右
か？
เกมจับ
利き左利き、
หาอะไรนะเขาเรียกว่า
緑の服の
หาที่ต่าง
人のコップって。
緑の人の飲んでるのってどれ？左の緑の人は？
下になるね。緑この人しかいない。
うん、こっちの緑の人は？
黒髪。
同じの
黒髪。
同じ。
同じ。
なんかあまりクリーミーな感じになってないな。
菜の花。
ルコちゃん、あとこれさ、お供えして。
あ、はい。
お供え。
わかりました。
ありがとう。
ありがとうございます。
こんな来るよ。
バイバイ。
500円玉でなんかお菓子買おうかな。
それじゃあね。
りょうまくん、バイバイは。
さよなら。
ありがとうございました。バイバイ。ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ
どうしよう。
คุณย่าก็เข้าไปงีบ ส่วนพ่อลูกนั้นเขาก็ไปเที่ยวกัน <laughs> ก็แม่เรียวก็จะบอกว่าการพาคุณย่าไปเยี่ยมน้องสาวหรือว่าคุณย่าเล็กเนาะ เป็นน้องสาวคน คือคุณย่ามีพี่น้องทั้งหมด7คน คุณย่าเป็นคนโต แล้วก็มีคุณปู่คิโอตากะเสียไปแล้ว แล้วก็มีคุณปู่อีกท่านหนึ่งก็เสียไปแล้ว แล้วก็มีคุณปู่อีกท่านหนึ่งที่อยู่ยามาโตะก็ตอนนี้คือเป็นมะเร็ง แล้วก็มีน้องสาวคุณย่าเคียวโกะ ตอนนี้ก็อยู่ที่คาวาซากินะคะ ก็ยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็มีคุณย่าที่ไปเยี่ยมวันนี้คือคุณย่าโทมิเอะ แล้วก็มีคุณย่าคนสุดท้องก็คือคุณย่าจุนจัง คุณย่าจุนโกะ นั่นแหละ วันนี้ก็ไปเยี่ยมคุณย่าโทมิเอะมา คุณย่าโทมิเอะคืออายุ 77 ท่านน่ะทำงานถึงอายุ 70 ทุกท่าน คือไม่แต่งงาน วันนี้อ่ะแม่เกลียวก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเออนะ ชีวิตในญี่ปุ่นน่ะมันจะมีแบบนี้ มันมีสองทางให้คุณเลือก คุณจะเลือกแบบไหน ก็คือ คุณย่าโทเมะเนี่ยนะคะ ท่านเป็นโสดนะคะ ท่านเป็นโสดแล้วก็ทำงานจนถึงอายุ 70 พอ 70 มาก็ออกมาอยู่บ้านคำว่าบ้านก็คืออพาร์ตเมนต์ที่ท่านเช่าอยู่ ท่านเลือกที่จะเช่าบ้านอยู่เพราะอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มันจะมีคนญี่ปุ่นเพิ่งเข้าใจว่าทำไมคนญี่ปุ่นบางส่วนเขาถึงไม่ซื้อบ้านนะคะ ไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อคอนโด แต่ว่าเขาเลือกที่จะใช้วิธีการเช่าระยะยาว ก็คือการเช่าบ้านในญี่ปุ่นมันมีการเช่าระยะยาว อย่างเช่นคุณปู่เล็กก็คือน้องชายของคุณพ่อของพี่มาร์กเนี่ยนะคะ ที่ท่านเพิ่งเสียไปไม่ให้เพิ่งเสียหรอกเสียไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะคะ ท่านเสียไปท่านอยู่บ้านคนเดียวนะคะ คือจนท่านเสียชีวิตน่ะเราถึงรู้ว่าบ้านที่ท่านอยู่มันเป็นบ้านเดี่ยวนะบ้านเดี่ยวชั้นเดียว คือลูกหลานก็แบบว่าโอ้ถ้าเกิดว่าคุณปู่เสียจะทำยังไงกับมรดก เพราะว่ามันเป็นที่ในโตเกียวทุกท่าน มันเป็นที่ในโตเกียวที่แบบราคาแพงมาก ถ้าเกิดว่าขายนี่คือแบ่งลูกหลานได้แบบ ได้เป็นคนละหลายสิบล้านอะแต่ว่าพอท่านเสียชีวิตน่ะเราถึงรู้ว่าบ้านหลังนั้นน่ะมันเป็นบ้านเช่า มันเป็นบ้านเช่าระยะยาว ซึ่งท่านเช่าอยู่จนท่านเสียชีวิตน่ะ คือบ้านเช่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือคุณจะมาแบบถ้าเกิดว่าเราตกลงสัญญากันว่าเช่าระยะยาวแล้วอะคุณจะแบบที่มันแพงขึ้นแล้วคุณอยากจะเอาที่ไปทำอย่างอื่น ก็คือไม่ได้นะจะมาไล่เขาไม่ได้ถ้าเกิดว่ายังไม่หมดสัญญา นั่นแหละ เราเพิ่งรู้ว่าท่านอะเช่าอยู่ระยะยาว ก็เลยคืนบ้านเช่าก็จบก็ไม่ได้มีมรดกอะไรมากมาย เพราะว่าท่านก็แบบเป็นโสดอะไรเงี้ย แล้วก็พอมาถึงคุณย่าโทมิเนี่ยคุณย่าโทมิจังเนี่ย ก็เลยอ๋อทำไมคนญี่ปุ่นบางส่วนเขาถึงไม่ซื้อบ้าน ไม่ซื้อคอนโดอยู่ ก็คือเลือกที่จะเช่าระยะยาวอยู่ อย่างเช่นคุณย่าเนี่ยก็เช่าระยะยาวเหมือนกัน วันนี้ได้ไปนะคะ ได้ไปเจอก็เลยอ๋ออ๋อเลย แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือชีวิตคนญี่ปุ่นที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยที่แบบเราเห็นได้สัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ ก็คือชีวิตของคุณย่า และก็คุณย่าโทมินะคะ ก็คือคุณย่าแต่งงานมีลูกนะคะ แล้วก็คุณย่าโทมิเป็นโสดไม่มีลูก คุณย่าของเราเนี่ยนะคะ คุณแม่ย่าเนี่ยก็ทำงานจนถึงอายุ 70 นะคะ คุณย่าที่เห็นแบบนี้คือท่านทำงานจนถึงอายุ 70 นะคะ แล้วก็ได้อยู่บ้านกับพ่อมาร์คคุณย่าโทมิเอะก็ทำงานจนถึงอายุ 70 นะคะ แต่ว่าพอถึง 70 ปุ๊บ ท่านก็อยู่บ้านอพาร์ตเมนต์นะบ้านเช่านะจนวันหนึ่งนะคะ ประมาณเมื่อปีที่แล้ว คือท่านออกจากงานมาประมาณ 5 ปี แล้วก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์อยู่ 5 ปี แล้วก็ท่านเกิดอุบัติเหตุล้ม พอล้มเสร็จอาการก็ทรุดลง เพราะว่าไม่มีใครดูแล ก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เสร็จแล้วก็เลยตัดสินใจคุยกับคุณย่าเล็กอีกท่านหนึ่งก็คือคุณย่าจุนโกะว่าจะไปอยู่บ้านพักคนชราหรือที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโลจินโฮม ท่านก็คืนบ้านเช่าแล้วก็ตอนนี้ท่านมาอยู่ที่โลจินโฮม ก็คือความแตกต่างระหว่างคุณย่าของเรียวจังกับคุณย่าโทมิเนี่ยนะคะ ก็คือคนหนึ่งอยู่บ้านกับลูกหลาน คนหนึ่งอยู่บ้านพักคนชรา อยู่บ้านพักคนชราเป็นยังไง จะเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าเพิ่งไปรู้มาว่ามันเป็นยังไง ก็คืออยู่บ้านพักคนชราเนี่ยที่ท่านอยู่นี่คือเป็นของรัฐนะคะ เป็นของรัฐ เสียค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณ 150,000 เยน แล้วเอาเงินจากไหนมานะคะ ก็คือเงินที่เราทำงาน เงินที่คุณย่าทำงานแล้วก็ส่งเนงกิง ส่งประกันสังคมของญี่ปุ่นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเงินภาษี เงินบำเหน็จบำนาญอะไรเงี้ย คือส่งไป แล้วพอเราเกษียณอายุนะคะ อายุก็คือจะได้เงินกลับมาที่อายุ 65 แต่ว่าท่านทำงานถึงอายุ 70 พอลาออกจากงานปุ๊บก็ได้เงินบำนาญประมาณเดือนละน่าจะมากกว่า 150,000 เยนนะ เพราะว่าท่านบอกว่าที่มาอยู่บ้านพักคนชรานี่คือต้องเสียค่ารายเดือนอะประมาณ 150,000 เยน 150,000 เยนก็ตกเท่าไหร่ทุกท่าน ก็เกือบ 30,000 กว่า 37,000 38,000 นะ มีคนดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ข้าวปลาอาหารคือจัดให้ทุกอย่าง ดูแลทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าคนไหนที่อาบน้ำเองไม่ได้ทำอะไรเองไม่ได้ ก็คือมีคนช่วย มีพยาบาลช่วยให้ทุกอย่าง จนกว่าจะเสียชีวิต จนกว่าจะเสียชีวิต ก็คือต้องอยู่บ้านพักคนชรา จนกว่าจะเสียชีวิต ญาติพี่น้องสามารถมาเยี่ยมได้ ก็อย่างที่เราไปเยี่ยม แต่ก็มีเวลาเยี่ยม ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย แล้วพาออกไปข้างนอกได้ไหม พาออกไปเดินสวนสาธารณะได้ แต่พาออกไปกินข้าว ไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวด้วยกันไม่ได้ ต้องเป็นอย่างเงี้ย คือเขาจะดูแลทุกอย่าง ควบคุมอาหาร ควบคุมทุกอย่าง หลังจากที่เราได้เข้าไปอยู่ในบ้านพักคนชราแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือบ้านพักคนชราเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าอีกทีนึงแล้วกันว่ามันมีประเภทไหนบ้าง ตอนนี้คือเราเล่าถึงคุณบ้านพักคนชราประเภทที่คุณย่าโทมิเอะอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ ก็คือหลังจากที่ท่านเข้าไปอยู่แล้ว ท่านก็เสียเดือนหนึ่ง150,000 เยนนะคะ เขาดูแลทุกอย่าง มีคนดูแล 24 ชั่วโมง มีข้าวให้กินทุกมื้อนะคะ มีกิจกรรมให้ทำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เดินไม่ได้อาบน้ำเองไม่ได้ ก็คือเขาก็ support ทุกอย่าง มีคนดูแลทุกอย่างตลอด 24 ชั่วโมง ไปหาหมอเขาก็ส่งเอง ไม่สบายเขาก็มีรถ ambulance มารับ แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล ดูแลจนวันสุดท้ายของชีวิต เพราะว่าคุณย่าโทมิเอะบอกว่าฉันก็จะต้องอยู่ที่นี่จนวันที่ฉันเสียชีวิตนะ มันก็รู้สึกเศร้าๆนะ พอเราหันกลับมาหาย่าเราอะย่าได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับลูกกับหลาน ได้ไปเที่ยว ถามว่าคุณย่าโทมิคืออยากไปเที่ยวไหม คือท่านก็ไปเที่ยวมาหมดแล้วล่ะ ตอนที่ท่านแบบสาวๆอยู่ท่านก็ไปเที่ยวกับคุณย่าเรานี่แหละ ก็พากันไปออสเตรเลียไปฮาวายไปอะไรเนี้ย ก็คือไปกันกับคุณย่าเนี่ยก็คือจะไปกันสามสาวอะก็คือมีคุณย่าของเรียวจัง แล้วก็มีคุณย่าโทมิคุณย่าจุนจังที่เขาแบบไปเที่ยวกัน เขาก็ไปรื้อฟื้นความหลังกันให้ฟัง เพราะว่าตอนที่ไปคุณย่าโทมิ คุณย่าของเรียวจังอะจำคุณย่าโทมิไม่ได้ คุณย่าโทมิก็เลยบอกว่านี่เราเคยไปเที่ยวออสเตรเลียด้วยกันจำได้ไหมไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย เราเคยไปแบบ เคยไปเขาเรียกว่าอะไรอะที่ขึ้นไปเครื่องบินแล้วก็โดดร่มลงมาทุกท่าน เนี่ยคุณย่าของเราอะคือเราเซอร์ไพรส์มากอะพ่อม้าก็เซอร์ไพรส์มากที่แบบคุณย่าเคยไปถึงขนาดนั้นอะคือไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ parachute เหรอเขาเรียกว่าอะไรที่แบบขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็โดดลงมากางร่มอะคือมีคนแบบมีคนประกบแล้วก็แบบกางร่มลงมาโหคุณย่าคือคุณย่า adventure มากอะเพิ่งได้รู้อะวันเนี้ยนั่นแหละเขาก็รื้อฟื้นให้ฟังใช่ไหมเออนั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ยพอณถึงจุดที่ต้องมาอยู่บ้านพักคนชราคือ ถ้าเปรียบเทียบกับคุณย่าของเรียวจังแล้วอะคุณย่าโทมิ จะออกไปข้างนอกโดยพลการไม่ได้ ต้องขออนุญาตเวลาคนมาเยี่ยมก็ต้องขออนุญาตนะคะ มีเวลาเยี่ยมจำกัดนะคะ ส่วนคุณย่าของเรียวจังได้อยู่กับลูกกับหลาน แล้วก็ได้ไปเที่ยวกับลูกกับหลาน ได้กินของที่อยากกินอะไรอย่างเงี้ย อยากกินซูชิร้านไหนที่เราก็พากันไปกินใช่ไหม ส่วนของคุณย่าโทมิเนี่ยคือว่าถ้าเกิดว่าอยากกินอะไรได้กินไหม ท่านก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่ยปากว่าเออวันนี้ฉันอยากจะกินอันนั้นอันนี้นะ พอวันรุ่งขึ้นมาเขาก็จะเอามาวางไว้ที่โต๊ะให้ แต่มันก็ไม่ได้มี feel ว่าเออได้กินกับลูกกับหลานใช่ไหมมันก็จะแตกต่างกันตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็เลยว่าเออนะ คนญี่ปุ่นเขาก็มี feel นี้นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของบ้าน ท่านบอกว่าท่านก็วางแผนไว้แล้วว่าเออตัวคนเดียวอะวันหนึ่งฉันก็ต้องมาอยู่บ้านพักคนชราแล้วฉันจะซื้อบ้านทำไมให้เป็นภาระคนที่ต่อไปอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ใช่ว่ามีบ้านแล้วแบบลูกหลานจะดีใจนะ เพราะว่าบางคนน่ะ มีบ้านลูกหลานก็ต้องไปรับมรดกใช่ไหมพอไปรับมรดกก็ต้องเสียภาษีมรดกบางทีอ่ะราคาบ้านกับที่เสียภาษีอ่ะมันก็ไม่คุ้มนะคะ ถึงมีบ้านร้างกันเต็มทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกหลานไม่ยอมมารับมรดก เพราะว่ามันไม่คุ้มกับภาษีที่ต้องเสียไป นั่นแหละ แล้วก็เลยมานั่งคิดว่าเออนะ ระหว่างสองชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นท่านผู้ชมอ่ะจะเลือกแบบไหน จะเลือกแบบคุณย่าของเรียวจัง หรือว่าจะเลือกแบบคุณย่าโทมินะคะ ก็คือใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอดจนณวันหนึ่งทำงานเก็บเงินสะสมมา สุดท้ายก็ต้องไปอยู่บ้านพักคนชราเงินที่สะสมมา ก็ต้องไปจ่ายให้บ้านพักให้เขาดูแลจนวันสุดท้ายของชีวิตอะไรเงี้ย ส่วนคุณย่าของเรียวจังก็ได้อยู่กับลูกกับหลานอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าเคสของคุณย่าของเรียวจังนี่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะ เขาก็ไม่ได้มาอยู่กับครอบครัวแบบนี้ทุกคนนะสำหรับคนที่ได้แต่งงานนะเพราะอะไร ถึงแม้ว่าบางคนอ่ะจะได้แต่งงานมีลูกมีหลาน จนถึงณวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะไปอยู่บ้านพักคนชราเหมือนกับฉันจะต้องไปอยู่อ่ะมันเป็นวิถีชีวิตของเขานะ คือบางคนบอกว่าแย่จังเลยคนญี่ปุ่นเอาพ่อแม่ไปทิ้งไว้บ้านพักคนชรา มันไม่ใช่นะคะทุกท่าน มันเป็นวิถีของเขา มันต่างกับบ้านเรา บ้านเราคือแบบอยู่กันแบบครอบครัวเหมือนกับครอบครัวเราณปัจจุบันเนี่ยก็คือครอบครัวเราเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกับวิถีคนไทยอยู่นะ ก็คือได้อยู่ด้วยกันในครอบครัว ดูแลพ่อม้าก็ออกจากงานมาช่วยดูแลย่าอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะดูแลกันจนวาระสุดท้ายของใครก็ไม่รู้แหละนะคะ เพราะว่าคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะไม่รู้ใครจะไปก่อนใคร แต่ว่าเราก็จะอยู่ด้วยกันจนวาระสุดท้ายนะคะ แต่ว่าบางครอบครัวก็ไม่ได้เหมือนครอบครัวแล้วนะ ถึงแม้ว่าคุณจะได้แต่งงานคุณมีลูกนะคะ บางทีก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ พอถึงเวลาหนึ่งอย่างเช่นคุณยายตรงนู้นนะบ้านเยื้องๆอ่ะที่เล่าให้ฟังอ่ะณเวลาหนึ่งอ่ะที่เขาเกิดเป็นอัลไซเมอร์เขาอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้เขาต้องไปอยู่ daycare ไปอยู่ daycare สักวันหนึ่งที่เขาไม่สบาย ต้องมีคนดูแล24ชั่วโมงเขาก็ไปอยู่ daycare ไม่ได้เพราะว่า daycare มันต้องไปเช้าเย็นกลับใช่ไหมเขาก็ต้องไปอยู่ตลอด ก็กลายเป็นว่าจะต้องไปอยู่บ้านพักคนชราตลอด จนถึงณวันสุดท้ายของ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ ฉะนั้นบ้านญี่ปุ่นบางบ้านที่เขาบอกว่าบ้านนี้ไม่มีคนตายเลยเป็นไปได้หรอ บ้านที่ไม่มีคนตายเลยเป็นไปได้ เพราะว่าไปตายที่บ้านพักคนชรา ไม่ได้ตายที่บ้านนะคะ ก็นะ ชีวิตในญี่ปุ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับตัวเราเองอะเราก็ชอบวิถีไทยที่ต้องอยู่ด้วยกันแบบจนวาระสุดท้ายนะดูแลกันไป ก็ไม่รู้ว่าเลียวจังจะได้พ่อมาบ้างไหมยังไงก็ภาวนาให้เลียวจังได้พ่อนะ แต่ถามว่าเราจะเลือกแบบไหน คือถ้าเกิดว่าให้เราเลือกนะเราก็ยังเลือกไม่ถูกนะตอนนี้นะ ก็แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะอยู่ ด้วยกันแบบนี้นะ อย่างน้อยก็คืออยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นไปได้มีตังค์เราก็อยากจะซื้อบ้านหลังนึงไว้ให้เรือจังอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าคือแยกกันอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็อยากอยู่ด้วยกันแบบใกล้ๆอะไรเงี้ย แม่เรียวอยากจะเป็นแบบนี้มากกว่า นะ นั่นแหละนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังว่านะวิถีของคนญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนี้ บางคนก็จะไปว่าเขาว่าคนญี่ปุ่นใจร้ายลูกญี่ปุ่นใจร้ายไม่ดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ย มันเป็นวิถีของเขาเนาะที่เขาแบบทำกันมา ซึ่งมันก็มีอีกหลายอย่างแหละที่อยากจะเล่าให้ฟังเดี๋ยววันหลังมาเล่านะคะมันจะยาวเกินไป <laughs> นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังอยากจะให้เห็นวิถีของคนญี่ปุ่นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีวิธียังไงแตกต่างกับบ้านเรายังไง นะคะโอเคค่ะถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ช่องแม่บักเลียวด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกท่านเช่นเดิมค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะบ๊ายบายค่ะ